ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BPN เล่าขานผี
เรื่อง โลงศพในคืนวันโกน
กลางดึกของคืนวันโกน เสียงหมาเห่าโหยหวนดังอยู่รอบหมู่บ้านโพนเงิน ท่ามกลางความเงียบสงัด ไฟฟ้าในหมู่บ้านดับวูบไปโดยไร้สาเหตุ บ้านของอาเล็กอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดกับป่าช้าเก่า ที่ตอนนี้ถูกทิ้งร้างไปนานกว่า 20 ปีแล้ว ไอ้ปี คิดฮอดเด้อ อาเล็กนั่งมองรูปถ่ายเก่าในมือ เป็นรูปของเขากับปีตอนยังเป็นหนุ่ม รูปนั้นถูกถ่ายในวันที่พวกเขาฝังศพยายคำ คนเฒ่าที่ว่าเป็นผู้เฝ้าป่าช้า 10 ปีก่อน ปีตายปริศนาในป่าช้า ศพของเขาบ่มีไผกล้าเปิดดู ชาวบ้านเชื่อว่าถ้าไขเปิดโลงในคืนวันโกน จะเห็นผู้ตายยังยิ้มอยู่ แต่คืนนี้ เสียงเคาะโลงดังก้องจากท้ายป่าช้า ก๊อก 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 เสียงมันชัดเจนจนทำให้อาเล็กลุกพรวดขึ้นจากที่นอน บ่แม่นลมแล้วบาดนี่ อาเล็กพึมพำ หัวใจเต้นโคมๆ เหงื่อไหลเย็นเยียบทั้งที่อากาศหนาว เช้าวันถัดมา เขารีบไปหาผู้ใหญ่บ้านเบิ้น ไอ้เบิ้น ข้อยได้ยินเสียงเคาะโลงปี ข้อยว่าเขากลับมาแล้ว เบิ้นมองหน้าอาเล็กนิ่ง ก่อนถอนหายใจ มันสิกลับมาเฮ็ดหยังหือ หรือว่าเขายังมีของบ่เสร็จ อาเล็กเงียบ เขารู้ดีว่าปีตายโดยที่ความลับบางอย่างยังบ่ได้เปิดเผย ความลับที่เบิ้นอาจจะเป็นคนเดียวที่ฮู้
พระไก่ พระหนุ่มผู้บวชมาได้ 3 พรรษา ได้ยินเสียงเล่าลือในหมู่บ้านว่า มีเงาคนเดินในป่าช้าทุกคืนวันโกน เสียงร้องไห้เบาๆ ดังจากทางโลงปี บางคืนเสียงก็ใกล้เหมือนอยู่หลังวัด พระไก่นั่งสมาธิอยู่กลางกุฏิ ปิดตาแน่น ทันใดนั้น ท่านพระ ข้อยหนาว ข้อยหนาวคัก เสียงแหบพร่าดังมาจากด้านนอก แม้ไม่มีใครอยู่ในวัดร้างนี้นานนับเดือน พระไก่ลืมตาขึ้น ท่องบทแผ่เมตตา ก่อนจะลุกเดินไปทางศาลาหน้าวัด และที่ตรงนั้น เขาเห็นโลงศพเก่าๆ ใบหนึ่ง ตั้งอยู่ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครเอามาไว้ตรงนี้ โลงปีมันมาอยู่จั่งใดนี่ ท่านไกรรู้ทันทีว่า วิญญาณของปีไม่ได้ไปไหนเลย เขากลับมา พร้อมความแค้น
อาเล็กไปหาเบิ้ลอีกครั้ง พร้อมกับคำถามในใจ อ้ายเบิ้ลวันนั่นก่อนฝังปีอ้ายเห็นหยังในโลง เบิ้ลเงียบไปนาน ก่อนจะหยิบขวดเหล้าขาวขึ้นมาดื่มอึกใหญ่ ข้อยเห็น แต่ข้อยบ่กล้าบอกไผ ปีตายบ่ธรรมดา ตาเขาบ่ปิด น้ำตาไหลทั้งที่ตายแล้ว เบิ้ลเล่าว่า ตอนเปิดโลงจะใส่ของไว้ให้ปีตามความเชื่อ แต่เขาเห็นว่าในมือของปีกำหมากฝรั่งไว้แน่น หมากฝรั่งยี่ห้อเดียวกับที่ใช้ล่อเด็ก และปีทำงานเฝ้าโรงเรียนเก่า วันนั้นมีเด็กหายไปในป่าช้า เบิ้ลไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใคร เพราะเขากลัว กลัวว่าวิญญาณของปีจะกลับมาทวงความจริง
คืนเดือนมืด คืนวันโกน พระไก่กับอาเล็ก ยืนอยู่ใต้ต้นโพหน้าวัดร้าง สายลมเย็นเยือกเยือกพัดมาเป็นระยะ โลงไม้เก่าๆ ที่ไม่มีใครรู้ว่า ถูกใครเอามาตั้ง ส่งกลิ่นสาบแรงขึ้นเรื่อยๆ แน่ใจบ่อาเล็ก ว่าอยากเฮ็ด พระไก่ถามเสียงสั่น ปีบ่สมควรนอนนิ่งอีกต่อไปแล้ว ถ้าเขากลับมาแบบนี้ แสดงว่าเขาต้องการเฮ็ดให้ความจริงมันเปิดออกมา อาเล็กพูด น้ำเสียงแน่วแน่ แต่เหงื่อซึมไปทั่วแผ่นหลัง ทั้งสองเริ่มแกะฝากระดานของโลงทีละแผ่น เสียงไม้ลั่นเอียดอาด เหมือนมีคนในนั้นกำลังดิ้น กึก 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 ทันใดนั้น ฝาโลงเปิดออก ภายในโลงไม่มีศพ แต่มีเสื้อผ้าเก่าๆของปีที่เขาใส่วันตาย พร้อมกับรูปถ่ายขาดๆรูปหนึ่ง เป็นรูปของเด็กชายคนหนึ่งยืนยิ้ม มือถือหมากรัง และมีรอยนิ้วมือจ้ำเลือดติดอยู่บนรูป พระไกรนิ่งงัน สีหน้าเปลี่ยนไปทันที นี่บ่แม่นโลงของปี แต่มันเป็นของที่เขาต้องการให้เฮาเห็น ปีกำลังบอกว่า เด็กคนนั้นตายเพราะความลับ อาเล็กหยิบรูปขึ้นมาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว แต่พอแสงจันทร์สาดผ่านเมฆมาโดนรูปเท่านั้น
เลือดจากรอยนิ้วมือก็ไหลจริงออกมาจากกระดาษ โว้ย มันไหลออกมา พระคุณเจ้า อาเล็กร้องเสียงหลง พระไกรท่องมนต์เสียงสั่น
รุ่งเช้า อาเล็กเอารูปนั้นไปหาผู้ใหญ่บั้นอีกครั้ง อ้ายบั้น เจ้ายังบ่บอกข่อยความจริงเรื่องปีกับเด็กคนนี้ บั้นจ้องรูปอยู่นานก่อนจะถอนหายใจ แล้วพูดเสียงแผ่ว เด็กนั่นซื่อบูน ลูกชายของเมียเก่าอ้าย ข่อยเลี้ยงเขามาเอง ปีเป็นคนรับส่งมันไปโรงเรียน บุญหายตัวไปวันเดียวกับที่ปีตาย คนเลยฮ้องว่าปีฆ่าเด็ก อาเล็กเบิ่งหน้าอ้ายบั้นด้วยสีหน้าตกใจ แต่อ้ายบ่เชื่อ ปีบ่แม่นคนแบบนั้น บั้นเอามือปาดน้ำตาเบาๆ แล้วพูดต่อ ข่อยว่ามีคนอื่นที่อยากให้ปีตกเป็นแพะ ตอนนั้นเอง ประตูบ้านของบั้นก็เปิดเองทั้งที่ไม่มีลม เสียงร้องไห้ของเด็กชายดังขึ้นจากหลังบ้าน พ่อ พ่อ ข่อยหนาว เสียงนั้นคือเสียงของบูน ลูกชายที่หายไปนานนับ10 ปี
พระไกรทำพิธีสื่อสารกับดวงวิญญาณที่ผูกติดอยู่กับบ้านของผู้ใหญ่เบิ้ล เสียงสะอื้นนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะคลั่ง แม่ แม่ เขาบอกให้ข่อยกินหมากฝรั่ง แล้วก็หลับ เสียงนั้นทำให้ทุกคนขนลุก เพราะมันตรงกับคำเล่าของเบิ้ลว่า ปีชอบให้เด็กกินหมากฝรั่งหลังเลิกเรียน แต่พระไกรรู้ทันทีว่า ผีที่กลับมาไม่ใช่ปีเท่านั้น แต่คือบูนด้วย เด็กน้อยผูกเวรเพราะเขาถูกปิดปากตั้งแต่วันนั้น และวิญญาณปีกลับมาแก้แค้นให้เด็ก
ค่ำคืนนั้น พระไก่กลับมาที่วัดร้าง หลังจากที่รับนิมนต์จากเบิ้ลมาทำพิธีไถ่บาป ให้ดวงวิญญาณทั้งสอง บูนกับปี แต่ในใจท่านยังมีบางอย่างติดค้าง ค่อยเห็นแววตาปี ตอนที่เขาตายในป่าช้า มันบ่ใช่แววตาคนหาย เขาอยากบอกอะไรสักอย่าง ก่อนที่ทุกอย่างสิสายเกินไป พระไก่เดินไปที่กุฏิเก่าหลังหนึ่ง กุฏิที่ปีเคยเข้ามาปฏิบัติธรรมก่อนตาย พื้นไม้บางส่วนทรุดพัง แต่ยังพอเหยียบได้ ใต้ถุนมีกองอิฐโบราณกองไว้เหมือนจงใจ ท่านจึงตัดสินใจขุด กึก กึก เสียงจอบกระทบของแข็ง พระไก่ใช้มือโกยดินออก เห็นกล่องไม้ผุๆใบหนึ่ง ฝังไว้ลึกแค่เข่าคน พอเปิดออก จดหมาย รูปถ่าย และสร้อยคอลูกปัดของเด็กชายคนหนึ่ง ในจดหมายเขียนด้วยลายมือของปี ถ้าผู้ใดอ่านจดหมายฉบับนี้ ขอให้เข้าใจว่า ข้อยบ่ได้ฆ่าเด็กคนนั้น ข้อยฮู้ว่าเจ้าของของที่หายไปเป็นของไผ แต่ข้อยถูกขู่ ถูกปิดปาก ถ้าข้อยเฮ็ดบ่ตาม เขาสิเอาแม่ข้อยไป พระไกอ่านจบ น้ำตาซึม ปี่ไม่ได้ฆ่า เขาถูกจับโยนบาป และคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือ ผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้าน พระไก่หันไปหยิบรูปถ่ายในกล่อง เป็นรูปของเด็กชายบูนยืนคู่กับชายคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องราวมาก่อน แต่เบิ้ลรู้ว่าเขาคือใคร
อาเล็กนำจดหมายนั้นมาให้เบิ้ลอ่าน สีหน้าของผู้ใหญ่เบิ้ลเปลี่ยนจากนิ่งเป็นสั่น อ้ายฮู้จักคนในรูปบ่ คนที่ยืนกับบูนนั่น เบิ้ลหลับตาแน่น กำหมัด มันชื่อว่ากึม คนขายสุรากลางบ้านเมื่อ10 ปีก่อน ข้อยเคยเห็นมันพาเด็กไปหลังลานอยู่บ่อยๆ แต่บ่กล้าเว้า เพราะมันเป็นลูกนายทุนผู้ใหญ่ และกึมนั่นเองที่ให้หมากฝรั่งเด็กทุกวัน เขาเป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวของเบิ้ล ปีอาจเห็นทุกอย่าง แล้วถูกมันปิดปาก ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังมาจากใต้ถุนบ้านเบิ้ล เสียงคนขุดดิน เสียงเงียบๆเหมือนมีคนลากโลงไม้ขึ้นจากผืนดิน บ่ มันกลับมาแล้ว เบิ้ลเสียงสั่นก่อนจะร้องลั่น
กลางค่ำคืนโลงศพเก่าๆที่เคยอยู่ในวัด ปรากฏขึ้นหน้าบ้านเบิ้ลบ่มีใครเห็นว่ามันถูกใครเข็นมา แต่ทุกคนในบ้านได้ยินเสียงมันลากตัวเองมา คลืด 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 เบิ้ลออกมาหน้าบ้าน ยืนเผชิญหน้ากับโลง และเสียงของปีดังมาจากในนั้น เจ้าผู้เดียวที่รู้ความจริงแต่บ่กล้าเว้า เด็กมันยังเวียนว่ายบ่ได้ไปไหน และบัดนี้เฮากลับมาแล้ว ฝาโลงเปิดเอง เบิ้ลทรุดลงถึงน้ำตา ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนสิ้นสติ คือปีนั่งอยู่ในโลงยิ้มเหมือนวันที่เขาตาย
คืนนั้น พระไก่กลับไปยังวัดร้างอีกครั้ง หลังจากที่เปิ้ลสลบลง เพราะเห็นภาพปีนั่งยิ้มอยู่ในโลง ท่านจึงตั้งใจจะทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณทั้งหมด ก่อนที่สิ่งไม่พึงประสงค์จะกลายเป็นภัยใหญ่ต่อทั้งหมู่บ้าน ท่านถือบาตรบริกรรมคาถาพร้อมด้วยของสามอย่าง รูปถ่ายของเด็กชายบุญสร้อยลูกปัดที่พบในกล่องไม้ จดหมายสารภาพของปี พระไก่เดินมาถึงโลงศพที่ตั้งอยู่ใต้ต้นโพ ฝาโลงยังเปิดอ้าอยู่ เงาดำคล้ายร่างคนยังนั่งอยู่ในนั้น แต่ครั้งนี้เขามองเห็นชัด ปีนั่งอยู่ในโลงจริงๆ ใบหน้าซีดเสียว แต่แววตาเต็มไปด้วยความคับแค้น ปี ถ้าเจ้ามีเวรมีกรรม ก็ขอให้มันได้คลี่คลายเถิด แต่ถ้าเจ้ายังมีของผูกพัน ก็ให้ว่าวออกมา อย่าทำร้ายคนอีกเลย เงาของปีเงยหน้าขึ้นช้าๆ น้ำตาไหลจากเบ้าเหมือนคนที่รอคอยมานาน ค่อยบ่ได้อยากหลอกหลอนไผค่อยอยากให้เด็กน้อยได้ไปเกิด ค่อยอยากให้คนผิดมันได้รับกรรม ทันใดนั้น พื้นดินก็สั่นเบาๆ เสียงขุดดิน เสียงลากขา ดังมาจากทุกทิศ เงาคนตัวเล็กๆ เดินออกมาจากหลังกุฏิเก่า บุญ เด็กชายในรูป แม่ พ่อ ค่อยเจ็บ ค่อยยังบ่ได้ไปไหน เสียงเด็กน้อยสั่นเครือ ดวงตาแดงกล่ำ พระไก่หลับตาแน่น นั่งพับเพียบ แล้วสวดบทปลดวิญญาณ
พระไก่เริ่มวางของทีละชิ้นลงตรงหน้าโลง รูปถ่าย สร้อยลูกปัด และจดหมาย ทุกอย่างที่เป็นพยานของความจริงในอดีต เปลวไฟจากเทียนที่ตั้งไว้หน้าพระพุทธรูปเริ่มสั่นไหวรุนแรง ลมแรงพัดจนใบโพธิ์ปลิวเกลื่อนวัด นะโมตัสสะภะคะวะโต อิติปิโสภะคะวา แสงจันทร์ส่องลอดเมฆมาเป็นลำแสงตกลงที่โลงศพพอดี
รุ่งเช้า พระไก่นำหลักฐานทั้งหมดไปให้ชาวบ้าน และขอให้บั้นขึ้นชี้แจงต่อหน้าคนในหมู่บ้าน บั้นยอมรับเสียงอ่อน ว่าเขารู้ความจริงตั้งแต่แรก แต่เก็บเงียบไว้เพราะกลัวอำนาจของกึ่ม และหลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจได้เข้ามาสืบสวนคดีเก่าเกี่ยวกับการหายตัวไปของเด็กบูนอีกครั้ง กึมถูกจับฐานฆาตกรรมย้อนหลัง หลังมีพยานร่วมและหลักฐานอื่นๆ จากคำให้การของชาวบ้าน
หมู่บ้านโพนเงินจัดพิธีเผาศพให้กับวิญญาณของปี แม้จะไม่มีร่างของเขาอยู่ในโลงแต่ โลงว่างๆใบนั้นถูกนำไปเผาเพื่อให้วิญญาณได้หลุดพ้น พระไก่เป็นผู้ทำพิธี พร้อมกับวางสร้อยลูกปัดไว้ข้างๆไฟ เจ้าสีได้ไปเกิด เจ้าบ่ต้องเฝ้าคืนวันโกนอีหลีแล้ว ค่ำวันโกนเวียนมาถึงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีเสียงเคาะโลง ไม่มีเงาคนเดินในป่าช้า ไม่มีเสียงร้องไห้จากใคร หมู่บ้านโพนเงินกลับมาสงบอีกครั้ง แต่ในใจของอาเล็ก พระไก่ และผู้ใหญ่บ้าน ยังคงจำว่า ผีที่เคยเฮ็ดให้หมู่บ้านสั่นสะเทือนนั้น กลับมาเพื่อความยุติธรรม หลายวันหลังงานเผาโลงของปี หมู่บ้านโพนเงินกลับมาสงบเหมือนก่อน แต่ความสงบนั้นสำหรับบางคน มันกลับพาเอาภาพในอดีตกลับมาหลอกหลอน แพง หญิงสาววัย 28 ปี ผู้มีสายตาเหมือนมองทะลุม่านแห่งความตาย นางเป็นหลานของยายคำ คนเฒ่าผู้เคยเฝ้าป่าช้าในตำนาน และเป็นคนเดียวที่เห็นวิญญาณปีตั้งแต่วันที่เขาตาย ปี เขายืนมองพวกเจ้าฝังโลง เขายิ้ม แต่ตาแดง คือคนถูกใส่ร้าย แพงบอกกับอาเล็ก ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อ เธอไม่เคยพูดอีกเลยกระทั่งงานศพของปีผ่านมา คืนนั้น แพงฝัน
ในฝัน แพงยืนอยู่หน้าโรงเรียนเก่าที่ปิดร้างมานาน ตรงลานดินหน้าเสาธง มีเด็กชายบูนยืนอยู่ มือเขาถือหมากรัง แต่หน้าตาเขาเศร้า และพูดประโยคหนึ่งซ้ำๆ แพง มันยังอยู่ มันยังอยู่ แพงสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว เธอรู้ทันทีว่ายังมีบางอย่างที่ยังไม่ไป แม้ปีจะพ้นเวรพ้นกรรม แต่เงาของคนทำชั่วยังหลบอยู่ใต้รากลึกของหมู่บ้าน แพงกลับไปที่เถียงนาเก่าของยายคำ หยิบหีบเหล็กสนิมกินใบหนึ่ง ในนั้นมีสมุดบันทึกของยาย จารไว้ด้วยหมึกซีดจาง เธอเปิดหน้าหนึ่ง เจอข้อความ วันโกน เดือน 8 เด็กหายอีกราย แม่ใหญ่กึ่มมาหา ขอให้เงียบ ปีกับเบนมาเฝ้า แต่มีเงาผู้ชายสูบยา ยืนยิ้มอยู่มุมป่าช้า
แพงอ่านแล้วขนลุก แม่ใหญ่กึ่ม แม่ของชายที่ชื่อกึ่ม แปลว่าทั้งตระกูลรู้อยู่แล้วว่าลูกตัวเองทำอะไร แพงรีบนำสมุดไปหาพระไก่ ท่านเจ้า ค่อยว่ามันยังบ่จบ มันคือครอบครัวของคนบาปที่ยังหลบอยู่หลังคำว่าผู้มีบุญ พระไก่อ่านแล้วถอนใจยาว ถ้ามันเป็นกรรมของหมู่บ้านนี้แท้ ก็ต้องชำระให้หมด แต่คราวนี้เราต้องขอให้เจ้าคือแพง เป็นตาดูนำทางค่อย แพงตกใจ ค่อยเห็นผีได้ แต่ค่อยบ่เคยเว้ากับเขา บางเทื่อคนที่เห็นแต่ยอมเงียบก็เท่ากับหลบหน้ากรรม แพงกับพระไก่พากันเข้าไปในโรงเรียนเก่าตอนกลางคืน เสียงฝีเท้าในห้องเรียนดังเป็นจังหวะเหมือนมีคนเดินเล่นอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว กระดานดำยังเขียนคำว่าบูนด้วยลายมือเด็ก และในห้องครูใหญ่มีรูปถ่ายเก่าหลายรูปแขวนอยู่ รูปหนึ่งเป็นภาพของครูใหญ่ยืนอยู่กับแม่ใหญ่กึม และภาพนั้นมีกลุ่มหมอกดำปกคลุมตรงกลาง แพงชี้นิ้วน้ำเสียงสั่น หมอกนั่นบ่ใช่หมอกธรรมดา มันคือเงาคนตายที่ยังเฝ้าอยู่ พระไกรหลับตาแน่น อาทิตย์หน้าคือวันโกนเดือน 8 ครบรอบ 11 ปี ถ้าเราบ่ชำระ ผีใหม่จะเกิดแทนผีเก่า ค่ำคืนโกนเดือน 8 เวียนมา หมู่บ้านโพนเงินเงียบผิดปกติ ทุกหลังคาบ้านปิดประตูหน้าต่างแน่นสนิทไม่มีใครกล้าออกมา แม้แต่แมวก็หายหน้าไปจากซอกตึก ที่ลานวัดร้างกลางป่าช้า พระไก่จุดเทียนเก้าดวง แพงยืนกลางวงสายสิญจน์สวมผ้าผูกเอวของยายคำ เธอจะเป็นสื่อกลางสุดท้ายเชื่อมโยงระหว่างผีและคนที่ยังมีลมหายใจ
ทันใดนั้นดินใต้ต้นโพกลางลานก็ยุบลงอย่างแรง โลงศพใบเก่าโผล่ขึ้นมาทีละน้อย ฝาโลงเปิดออกช้าๆ แต่ไม่ใช่ปี่ ไม่ใช่บุญ สิ่งที่โผล่ออกมาคือเงาดำคล้ายคนแกะหลังค่อมเดินลากไม้เท้า นั่นคือแม่ใหญ่กึ่มที่เสียไปหลายปี แต่ไม่เคยมีใครเห็นวิญญาณเธอ
เจ้าสร้างบาปไว้ เจ้าปิดปากผู้อื่น แล้วยังส่งลูกเจ้าทำบาปซ้ำ เสียงนั้นดังจากทุกทิศ แพงตัวสั่น เสียงแหบๆของยายคำกระซิบในหู แพง ถึงเวลาแล้ว ให้เขาได้ฟังเสียงคนตาย ขณะเดียวกัน ผู้ใหญ่เบ้นจุดธูปอยู่หน้ากุฏิเผชิญหน้ากับวิญญาณของแม่ใหญ่กึ่ม และกึ่มผู้เป็นลูกชายที่ล้มตายจากอุบัติเหตุไม่นานมานี้ ข้อยผิด ข้อยเนียบ ข้อยฮู้ทุกอย่างแต่ย่าน ข้อยสมควรได้รับโทษ เสียงของปี่ดังขึ้น คราวนี้เต็มไปด้วยเมตตา บาปมันย้อนคืน แล้วแต่ใจเจ้าสิกล้ายอมรับบ่ พระไก่หยิบรูปเด็กบุญขึ้น รูปนั้นเริ่มเปล่งแสงอ่อนๆ เงาของเด็กชายยิ้ม แล้วค่อยๆเลือนหายไปกลางแสงจันทร์ แพงล้มลงหมดแรง ในฝันเธอเห็นยายคำยิ้มให้พร้อมกับปี ยืนข้างๆกันบนสะพานไม้เก่า เจ้าทำได้ดีแล้วหลานเอ้ย หมู่บ้านนี้พ้นคำสาปแล้ว เธอตื่นขึ้นในยามเช้า พระไก่นั่งหลับอยู่ข้างๆ เสียงนกขันครั้งแรกในรอบหลายเดือน เงาในป่าช้าหายไป โลงศพเก่าถูกเผาจนเป็นเถ้าธุลี เดือนต่อมา แพงย้ายมาอยู่ที่วัดร้าง เธอกลายเป็นผู้ดูแลลานศพแทนยายคำในอดีต ไม่ใช่เพื่อเฝ้าผี แต่เพื่อเฝ้าความจริงไม่ให้ใครฝังมันอีก โลงศพในคืนวันโกนจบลงแล้ว แต่ทุกคืนวันโกนต่อจากนี้ หากเจ้าทำบาปแล้วคิดว่ามันเงียบหายไปกับเวลา จงจำไว้ โลงศพมันเคลื่อนที่เองได้ โดยไม่ต้องมีคนลาก
ถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง ยังค้างคาในใจอย่าลืมติดตามเราต่อไป เพราะความหลอนยังไม่สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไป